เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกจีรัชญ์ บุญชญา ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการ หนึ่ง นทพ หนึ่ง โครงการตัวอย่าง ของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยมีพลตรีกิตชัยจำนงเนียน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำกำลังพลของหน่วยร่วมให้การต้อนรับ
ชัยจำนงเนียนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ
แสดงความเคารพผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยตรงหน้าผู้ใหญ่ ยกอก อัพ มือลง
ในโอกาสนี้ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้กรุณาพบปะพูดคุยกับกำลังพลด้วยความห่วงใย
ก็ต้องมาดูดูตัวเองดู ผบท่านห่วงใยเรื่องเรื่องอะไร เรื่องความเป็นอยู่ เรื่องทุนการศึกษาผมฟังบรรยายอ่ะ ผบภาคหนึ่งก็บรรยายมีทุนการศึกษาทำสวัสดิการนู่นมีค่าอาหาร
เยี่ยมชมพื้นที่โครงการทหารพัฒนาพาท่องเที่ยวเทคโนโลยีการเกษตร Smartfarm โดยให้คำแนะนำองค์ความรู้อย่างเป็นระบบเพื่อนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของโครงการดังกล่าว
หน้าแล้งหรือหน้าอะไรอาจจะเป็น แปลงดอกไม้ขึ้นมาแทนนู่นนี่หมุนเวียน
ใช่ครับวางวางแผนไว้อย่างนั้น
สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินโครงการ หนึ่ง นทพ หนึ่ง โครงการตัวอย่าง ตามนโยบายของผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยดำเนินการในรูปแบบของโครงการทหารพัฒนาพาท่องเที่ยวเทคโนโลยีการเกษตร Smartfarm ปัจจุบันมีเนื้อที่ดำเนินการจำนวนสี่ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่โรงเรือนระบบอัจฉริยะสำหรับปลูกสตรอเบอรี่สายพันธุ์พระราชทาน แปดสิบ โรงเรือนปลูกผักไฮโดรโปนิก โรงเรือนปลูกเมลอน พื้นที่การปลูกผัก พื้นที่ทุ่งนาข้าวสี พื้นที่สระเก็บน้ำ ร้านกาแฟ เพื่อให้เป็นสวัสดิการให้กับกำลังพล พร้อมทั้งพื้นที่อาคารจัดกิจกรรม และทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว เพื่อเป็นแหล่งเผยแพร่องค์ความรู้ให้กับกำลังพล ครอบครัว และประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจ ได้นำไปปฏิบัติได้จริง พร้อมขยายผลอย่างเป็นรูปธรรม และยั่งยืน ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง